ไม่รอช้าเริ่มที่สายแรกของเราเลยนะคะ จากคุณรจนาสวัสดีค่ะ
ไม่เหมือนเรา
ผ่าตัดรีแพร์มา2 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนนี่จะเจ็บมีวิธีรักษายังไงบ้างคะคุณหมอ
คุณรจนาอายุเท่าไหร่นะคะ
40 ปีค่ะ
อ๋อ 40 ปีมีบุตรกี่คนแล้วคะ
อืม
3ค่ะ
การรีแพร์นะคะ คุณรจนาก็คือการตัด
ค่ะ
แล้วก็ตกแต่ง
ค่ะ
ครับ
ช่องคลอดนะคะ ก็คือจะตัดเนื้อส่วนเกินออก
ค่ะ
แล้วก็เย็บช่องคลอด คือเย็บตั้งแต่ภายนอกถึงภายในนะคะเย็บตลอดเส้นทางตรงนี้ก็คือทำให้ช่องคลอดเนี่ยคับลง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยช่องคลอดมันยืดได้
อืม
ค่ะ
คือตอนสาวๆเนี่ยจะยืดหยุ่นได้เยอะนะคะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ของคุณรจนาก็เช่นเดียวกัน ก็คืออายุมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
ช่องคลอดเนี่ยจะยืดหยุ่นได้น้อยลงและน้ำหล่อลื่นอาจจะน้อยลง
ค่ะ
อืม
นะคะ
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยการแนะนำก็คือว่าถ้ามันรู้สึกเจ็บนะคะ ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับน้ำหล่อลื่น
ครับ
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้อาจจะต้องเพิ่มน้ำหล่อลื่นเข้าไป น้ำหล่อลื่นที่ว่าเนี่ยถ้าเอาแบบเร็วรวดเร็วนะคะ ก็เป็นน้ำหล่อลื่นเทียม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือซื้อเจลหล่อลื่น
ค่ะ
ฮะ
ป้ายเลยนะคะ ก็คือป้ายของภรรยาก็ได้ของสามีก็ได้หรือทั้งสองฝ่ายก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงๆน้ำหล่อลื่นก็มีอยู่หลายแบบนะคะใช้ยังไงเหมาะมากกว่าคะ
นะคะ ค่ะ จริงๆก็มี3อย่าง มีน้ำน้ำมันและเป็นซิลิโคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็มีหลายแบบทีนี้ส่วนใหญ่เมืองไทยนี่จะเป็นแบบน้ำ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าค่อนข้างปลอดภัยกว่า
อ๋อ
น้ำมันนี่อาจจะค้างข้างใน
ค่ะ
ครับ
นะคะ ฉะนั้นก็ใช้แบบน้ำข้อเสียของมันก็คือมันชอบระเหย
ฮะ
ค่ะ
นะคะจะต้องเติม
แห้งเร็ว
แห้งเร็วนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ดีก็คือซิลิโคน แต่ว่าไม่ค่อยมีขาย
ค่ะ
ครับหาซื้อยาก
ในเมืองไทยต้องสั่งซื้อพิเศษ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ใช้แบบน้ำไปก็ปลอดภัยดีนะคะ เคล็ดลับหนึ่งที่จะทำให้ดีขึ้นก็คือการขมิบช่องคลอด
ค่ะ ค่ะ
นะคะขมิบช่องคลอดเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับ
และยืดหยุ่นได้ง่าย ฉะนั้นก็ต้องหมั่นขมิบก็กลั้นเหมือนกลั้นอุจจาระปัสสาวะนะคะกลั้นไว้
ค่ะ
ครับ
นับ1ถึง10ในใจนะคะ แล้วก็คลาย
ค่ะ
อาจจะนับ1ถึง10แล้วคลายเป็น1
อืม
ค่ะ
ชุดทำ1วันละ100ชุดนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะทำไปไม่มีข้อเสีย
คุณหมอแล้วคือเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยเราสามารถที่จะออกกำลังกายหรือว่าเล่นโยคะอะไรเนี่ยครับที่มันแบบว่าสามารถที่จะยืดหยุ่นกล้ามเนื้อให้มากขึ้นพวกนี้มันช่วยได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะการนี้การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่อาศัยกล้ามเนื้อช่องคลอดอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
คืออาศัยกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย ฉะนั้นถ้าดีก็คือต้องออกกำลังกายทั่วร่างกาย
ค่ะ
ครับ
แต่การออกกำลังกายนี่แล้วแต่ความถนัดคุณอาจจะไปเต้นแอโรบิก
ฮะ
ค่ะ
ไปจ็อกกิ้ง
ฮะ
โยคะชี่กงสำคัญก็คือกล้ามเนื้อก็หมดเลยค่ะแขน
ค่ะ
ครับ
ตัวลำตัวตะโพกขาค่ะและอีกอันหนึ่งก็คือความอาจจะต้องทำชีวิตให้ผ่อนคลายมากขึ้น
ค่ะ
ก็คือไม่รีบเร่งไม่เหน็ดเหนื่อยเกินไป
ไม่เครียด
ครับ
แล้วก็เวลามีเพศสัมพันธ์ต้องพร้อมจะมีเพศสัมพันธ์ถ้าไม่พร้อมน้ำหล่อลื่นอะไรก็หดหมด
ค่ะ
อืมน้อยอยู่แล้ว
นะคะตรงนี้ค่ะ
ฮะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับเรามูฟมาคำถามต่อไปเลยดีกว่าคุณหมอเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร รักคืออะไร